สวัสดีครับทุกคน ครับ วันนี้ผมจะพามาชิม ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกครับนะครับหมูตุ๋นน้ำตก อยู่ที่ตลาดนัดสนามมวยในบาซ่าข้างวีทีสองฉะเชิงเทรานะครับ ว้าวว้าวน่ากินมากครับผม เราเริ่มมาเลยครับเริ่มมาเลยครับแกะเลย แล้วก็มาซูมใกล้ๆมาถ่ายใกล้ นี่ครับ ใส่เข้าไปครับ หมูตุ๋นนะครับอันนี้จะเป็นหมูตุ๋นเราก็จะใส่น้ำ นี่ใส่น้ำไปเลย ว้าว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 ดูสิครับทุกคน น่ากินมากครับ ผัก จัดผักไปเลยครับนี่ครับ เออ ใส่เลยครับท่วมไปเลยครับทุกคน ปรุงรส ปรุงรสตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ปรุงรสครับ ก็ เริ่มลุยกันได้เลยครับ ว้าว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  ร้อน อร่อยสุดไปเลยครับทุกคน ว้าว มันจะร้อนหน่อยนะ อร่อย ครับที่รับชมนะครับสวัสดี